อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูอันนี้ก่อนนะครับ สมมติว่าครูมีตรงนี้เป็นเสี้ยวหนึ่งของวงกลมจะหาพื้นที่ นะ ส่วนตรงนี้7นักเรียนจะหายังไงอันนี้เริ่มเป็นโจทย์แนวสสวทเป็นแนวประยุกต์แล้วนะครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนักเรียนตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมเราก็คิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนแล้วลบด้วยตรงนี้ ตรงนี้นะครับถ้านักเรียนดูรูปก็คือ1ใน4ของพื้นที่วงกลมถูกไหม แสดงว่าพื้นที่ นะครับที่เราแรงเงา ก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบกับ1ใน4ของวงกลมถูกไหม นะครับลบกับพื้นที่ ลบพื้นที่ นะครับ1/4ของวงกลม จริงไหม นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรด้านคูณด้าน7คูณ7เป็น49คราวนี้นักเรียนก็ต้องไปหา1ใน4ของวงกลมก็คือเศษ1/4พายสมมติว่าครูกำหนดพายประมาณ22/7นะครับ ใช่ไหมพาย r กำลังสองรัศมีก็คือ7คูณ7 7ตัดชึกๆนักเรียนก็ได้49ลบกับ4หาร22เอ้ยได้เท่าไหร่นักเรียน4หาร22 4 5 20นะครับเหลือเศษ2/4ใช่ไหม หรือถ้านักเรียนไปหารเป็นทศนิยมก็คือ นะครับ4 5 20แล้วก็จุด5ใช่ไหมนักเรียนหารทศนิยมเป็นนะครับได้ 5.5 ใช่ไหม 5.5 คูณ7ตรงนี้ได้เท่าไหร่นักเรียน 5.5 คูณ7 7 5 35 7 5 35 38.5 อันนี้นักเรียนก็ลองไปคิดเลขดูนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่นักเรียน 10.5 นี่ นะครับไม่มีหน่วยก็เป็นตารางหน่วย โอเคไหม ทันไหมครับอ่ะ มาดูอีกข้อหนึ่ง <coughs> นะครับที่สสวทชอบออกประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์ เขาเคยออกเป็นข้อสอบสสวทนะ ลองวาด ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ต้องใช้ความพยายามในการวาดนะครับ ฟึบ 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 อันนี้สมมติเหรียญโอลิมปิกเนี่ยหาพื้นที่แรงเงาตรงนี้ทำไงนั่นเลยก็ฟึบไปเลยนะครับลากสมมติว่าตรงนี้ นะ ตรงมากนะครับ <laughs> ตรงนี้สมมติว่ารัศมี7 เพราะฉะนั้น7บวก7ตรงนี้เป็น เท่าไหร่14ตรงนี้ก็เท่าไหร่นักเรียน14โอเคไหม นักเรียนครับถ้าเกิดครูเอา4ส่วนนี้มาประกบกันปุ๊บมันกลายเป็นวงกลมลูกหนึ่งพอดีไหม พอดี นะครับเพราะฉะนั้น นะครับพื้นที่แรงเงาก็คือเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสลูกนี้ลบกับวงกลม1ลูกถูกไหม ก็เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสลบพื้นที่วงกลมอันหนึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็คือ14คูณ14เห็นไหม พื้นที่วงกลมก็พาย r กำลัง2 14คูณ4ได้196พายคือ22ส่วน7นะครับรัศมีวงกลมก็คือ7คูณ7ตัดชึกๆตรงนี้ก็ได้154 196ลบ154เป็นเท่าไหร่นักเรียน เป็น42นะครับตารางหน่วยตารางเซนตารางเมตรแล้วแต่เขาจะให้มานะครับจบ